สวัสดีค่ะทุกคนหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะมาพาทำลุคนี้นะคะสวยหวานๆนะคะ สีชมพูแบ๊วๆนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าหนึ่งจะยังไม่ลงแป้งนะคะ เพราะว่าจะทำการปัดแก้มก่อนนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นสีชมพูนะคะ ก็สาเหตุที่ปัดแก้มก่อนลงแป้งนะคะ เพราะว่าจะทำให้สี blush on ของเราเนี่ยติดทนนาน แล้วก็ต่อไปนะคะ ลงแป้งนะคะ จะไม่ใช้พัฟนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันดูหนาไปนะคะ ไปนะคะ ก็จะเขียนคิ้วนะคะ ก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนตากันนะคะ โดยใช้ของเคสโตเกียวนะคะ PK1 นะคะ อันนี้นะคะ ตลับจะเป็นรูปเพชรแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใช้สีชมพูนะคะ ลงไปให้ทั่วเปลือกตานะคะ ก็ใช้แปรงที่มากับในตลับนะ ซึ่งสีเนี่ยก็จะเป็นสีมุกนะคะ สำหรับใครที่แต่งไปงานกลางคืนก็ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นประกายระยิบระยับนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้สีขาวนะคะทาลงไปนะคะบริเวณหัวตานะคะ
ก็จะทา
ทั้งด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างเปลือกตา หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้แปรงเป็นหัวแบบนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ทาลงไปนะคะบริเวณหางตา แล้วก็เปลือกตาล่างนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการคัดเบ้านะคะ โดยใช้สีน้ำตาลอีกเช่นกันนะคะ ก็จะใช้เป็นแปรงอันนี้นะคะ ข้างนี้รู้สึกว่าเข้มไป ก็จะใช้สี จากสีชมพูนะคะ มากลบ ให้มันแบบไม่เข้มเกินไปนะคะ แล้วก็จะลงสีมุกนะคะ บริเวณกึ่งกลางตานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเขียนขอบตาล่างนะคะ ก็การเขียนขอบตาล่างสีขาวเนี่ยจะทำให้ดวงตาของเรานะคะ ดูกลมโตมากขึ้นนะคะ เป็นแบบสาวเกาหลีนะ ต่อไปนะคะการดัดขนตาแล้วก็ กรีดตานะคะ ก็วิธีการปัดให้ขนตาเราเนี่ยดูงอนเด้งแล้วก็ดูหนานะคะ ก็จะใช้การปัดแบบซิกแซกนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ทำการ shading และไฮไลท์นะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือทาปากนั่นเองนะคะ ทาลิปมันไว้ก่อนได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เหลือทรงผมนะคะยังเป็นป้าอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวไปทำผมแป๊บนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบลุคนี้นะคะ วันนี้หนึ่งไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ